ำลังจับมือกับจักรวาลในตัวคุณแล้วว่าฉันพร้อมสนับสนุนเธอฉันเห็นเธอแล้วนะเธออยู่ตรงนี้เหรอ ขอโทษนะที่ทำร้ายเธอมาตลอดชีวิต คุณชื่นชมคนอื่นคุณยินดีคนอื่นคุณพูดดีกับคนอื่นคนอื่นมาปรับทุกข์ปรับโศกกับคุณคุณเป็นศิลนีที่รักทำแม่งได้หมดเลย คนอื่นยกน้ำให้คุณ คุณขอบคุณคนอื่นได้แต่คนที่แม่งอยู่กับมึงมาตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตคือตัวของมึงเอง มึงกลับทำร้ายเขาซ้ำซากมึงกลับพูดคำที่ทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจ ใครทำร้ายอะไรมึงมึงกลับมาตอกย้ำให้ตัวมึงโคตรเจ็บ เรื่องชั่วๆในอดีตต่างๆมึงเอามาทับถมตัวเองให้มึงดูแย่ ใครที่เขาทำกับมึงเจ็บปวดตั้งแต่10 20 30 ปีหรือชาติที่แล้วมึงก็เอามาเจ็บปวดให้ตัวเองเจ็บ ช้ำน้ำใจเสียใจแค้นขุ่นขุ ขุ่นตรมหมองไหม ความรู้สึก มันก็เลยแย่ พลังงานก็เลยหดฮะ คำพูดที่พูดออก